รวยตื่นนอนแล้วค่ะ ดูสิ ฮะไปอาบน้ำเลย ดูทำหน้า ดูทำหน้าดิ ดูนั่นนั่น ตื่นเลย ก็คือนอนไม่ได้เลยนะคะ ยุงกัดกางมุ้งให้ก็ออกจากมุ้ง นั่นดูทำหน้า ตื่นเลย ตื่นเลย ตาโตแล้ว ตาโตแล้วหืม ตาเอ อากำมือหน่อยค่ะ กำมือหน่อยค่ะ กำมือหน่อย พาเรื่อยๆไปอาบน้ำค่ะ ตื่นแล้วจ้า ยิบ ของพี่เจนเว้ยหนูทำ ไป เจนจ่ายเด็กๆ เอาเรื่อยๆไปอาบน้ำค่ะ เดิน อะไร
ยังไม่ตัดในน้อยมันเปิดแล้ว เอาทีนี้ เดี๋ยวลองชิมสูตรหนูนะ
ดูทำน่ะ ดูทำงอน ดูทำงอน ทำหนังงอน
ชื่อหนูเหรอ บ้านเลขที่เท่าไหร่ ไม่มี มันเป็นมันเป็นไฟฟ้าของ อันไหนเอาดี
เอ้ยอย่าสะบัดเลย เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลย เครียด
หันมาหาแต่เราจะช่วยอะไรไม่ได้ไง
รับค่ะ เอาสะบัด เอาสะบัดใช่ไหม
สลัดจังเลยสลัดสลัดสลัด
ทำไมสลัดอ่ะ สลัดทำไมอยู่
เอาออก
เอาลองให้มันสลัดดูดิ
แล้วก็เครียดอีก
เครียดดิ เครียดนะสุยุอยู่นี่ เช็ดตัว เช็ดตัวเช็ดตัวอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปวิ่ง เช็ดตัวให้รวยๆค่ะรวยๆยิ้มหน่อย ยิ้ม จุ๊บ จุ๊บ เช็ดตัวให้รวยๆนะคะ เช็ดตัวเพราะว่าจะได้เอ่อไม่ขึ้นราเนาะ
อืม
เขาเรียกอะไรผิวหนังอะ
อือฮึ
เช็ดตัวใช่ไหมคะรวยๆชอบไหมลูก นวดนวดนวด พี่สังเกตใช่ไหม
อือฮึ
รวยๆอะแบบสะบัดหูหลายรอบอะ หลายๆวันใช่ไหม
อือฮึ
พี่ก็เลยดูให้มีเห็บอยู่ในรู รถคันคันใหญ่ขนมันสำปะหลังกับรถ ไถค่ะ โอ้เท้าเปื้อนหมดเลย ไม้กวาดอยู่ไหนเนาะ ไปเหยียบดินมานะคะยังไม่ ได้เช็ดตัวลูกอะ เหยียบดินมามันเปื้อน หนูไม่ต้องหนีเดี๋ยวแม่จะเช็ดตัวให้ก่อนลูก กลัวโดนตีใช่ไหม ไม่เคยตีหนูเลย แค่บ่นหนูก็โกรธแล้วดูทำตัวอ่อนดู อู้ดูทำตัวอ่อนตัวโยน เปื้อนหมดแล้ว เปื้อนหมดแล้ว ยิ้มไหม ยิ้มไหม เสร็จตัวให้ลูกสาวแม่เปื้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ อาบน้ำเสร็จวิ่งไปไหนวิ่งไล่ใคร อืมวิ่งไล่ ดูแลลูกสาวนะคะ อันนี้ตัวเมียนะคะ ตัวเมียนะคะก็ไตเหีย ไหนพี่จันอยู่ไหน พี่จันอยู่ไหน นู่นพี่จันอยู่นู่น เช็ดหางได้ไหม
ได้
เพราะเมื่อกี้หางไม่เปียกเลย เมื่อกี้ perfect มากเลย ภาพตั้งเลย เราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้รวยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็ดน้ำยาดับกลิ่นเพราะว่า กลิ่นตัวรวยๆหอม
ฮ่า
แบบสวิตเนาะ
สวัสดีจ้าการ
ผ้าอันนี้ไอ้นั่นแหละ เปียกชื้น มีผ้าเช็ดตัวรวยๆอยู่สอง พลิกตัว นั่งเชอ นั่งเชอกล้องหน่อยค่ะ เมื่อเช้า
ชัดมาก
อุ้ย มีผมอ่ะ หูเปียก
โอ้ย
มีหมาตัวหนึ่งอย่าคิดว่าแบบเนาะ
อือหือ
อย่าคิดว่าจะปล่อยปละละเลยนะ อย่าคิดว่าง่ายนะพี่ว่านะ แบบว่า
ไม่ง่าย
เรารักกันเนาะ
อือหือ
เลี้ยงเราก็รักเหมือนลูก นะคะทุกคนเราก็จะดูแลรวยๆนะคะ ดูแลรวยๆเรื่องสุขภาพ กายใจแล้วก็อนามัยนะคะ รัก ตัวหนักมากไม่รู้ว่าประมาณสิบห้ากิโลได้มั้ย จะว่าถึงไหม
ถึงนะ
<laughs> ไม่อยากดูแล้ว แหกกี แหกกีเซ็ตให้
โอ้แล้วมันจะหนาว อืม
เป็นยังไงสบายตัวไหมลูก ขนไม่ค่อยร่วงนะ
อือหือ
สุขภาพดี โอเคสบายตัวแล้ว พอไหม